เปิดใจมาก็โดนเลย เจอหลายคนที่ว่าสิมาสร้างชีวิตนำ เป็นคู่ชีวิตกันค่ะ
ก็ลมๆกันไปก็ก็โดนเติบแต่ว่า
ก็คนคุยๆนี่ก็มีอยู่แต่ว่ายังบ่ทันพร้อม เป็นจั่งใดแบบเพิ่นบ่พร้อมหรือว่าเราบ่พร้อมเอง
คุย เฮาเฮายังบ่พร้อม
อืม
ยังบ่พร้อมสิไป
เพิ่นอืม
แบบ อยากลมกันไปก่อนหั้นนะก็คิดบางเทื่อก็คิดก็อยากไปบางเทื่อก็บางเทื่อก็โอ๊ยคิดก็เออ
อืม อืม
แต่ก็รวมๆกันแล้วก็ก็ดีก็ยอมรับว่าดีแต่แต่ลมกัน
กะว่าสิใช้เวลาโดนบ่ดี
สบายดี
โดยอ่าบ่ได้เห็นโดนเนาะ
ยังคือเก่าคือเดิมอยู่บ่
พัฒนาเดี๋ยวนี้งามขึ้นเนาะอืมลดความอ้วนมาช่วงนี้
อืม อ้วนขึ้น
<laughs>
น้ำหนักขึ้น
ขึ้นเป็นเท่าไรแล้วปัจจุบัน
ห้าสิบปลายแล้ว
<laughs> ซุมื้อนี้แฮงขึ้นแม่นบ่
ให้ขึ้น
เอ้าตะ
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง
<laughs> บ่ได้ออกกำลังกายหรือว่าจั่งใด
บ่ได้ออกเลยเมื่อยขนาดแล่นไปแล่นมาเลยก็ยังเมื่อย
เมื่อยเพิ่นว่า กินแล้วก็แบบนอนพักผ่อนเนาะ
แม่นก็บ่ได้สู้ได้ไปไส
อืมตัว อืมตัวใดอันโอเคกว่าตอนที่ว่าจอยกับตอนที่ว่าอวบอิ่ม
มันก็คนละแบบ
เอา <coughs> อ่ะเปลี่ยนแปลงไปหลายอยู่เนาะ
แม่น
<coughs> ทางรูปร่างหน้าตาแล้วก็หุ่นห้อยเพิ่น <laughs> หากก็พอดีงามเลยทุกคนบ่ตุ้ยบ่จอยกำลังกำลังพอดี
กำลังเริ่ม
<laughs> บ่เพิ่มกว่านี้ละติเนาะ <laughs> คิดว่าสิเพิ่มกว่านี้บ่เคยแบบว่าน้ำหนักหลายนี่ สูงสุดจักโลซะ
สูงสุดมีแต่สี่สิบแปด
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้ครับคือแบบลดก็ลดบ่ได้แต่ก่อนยังห้าสิบหก
ลิ้นแบบฮูลาฮูอหย่างนี้บ่ได้เฮ็ดบ่อืมเมื่อย
เมื่อย
<laughs>
คร้าน
ก็เลยปล่อยเลยเนาะ
โดย
ว่าแล้วก็งานเฮาก็คือบ่ได้กลับไปเฮ็ดแล้วล่ะว่า
บ่
ก็เลยแบบว่าบ่บ่ค่อยรักษาหุ่น
ปะเลย <laughs> บ่ได้รักษาหุ่น
อืมถ้าสิกลับไปอีกบัดนี้นี่ต้องรักษาได้เนาะ
ยากเลย
<laughs> เพื่อสิกลับไปติ
เพื่อสิได้ เพื่อสิได้สี่สิบห้าสี่สิบสามโลเนี่ยป้อ
เออ
คือสิบ่ได้ได้ไดค่ะ
<laughs> โดยช่วงนี้เฮ็ดหยังแหน่ปัจจุบันนี่
บ่ได้เฮ็ดหยังปลูกมันกำลังเฮ็ดสวนมัน
อืมสิปลูกมันบัดนี้
โดย
ว่าเฮ็ดฮอดขั้นใดแล้วปลูกมันนี่
เขากำลังอั่นเฮ็ดรั้วเฮ็ดอันนั้นให้จูด
อืมปลูกเองหรือจ้างบัดนี้
ปลูกเอง
<laughs> ก็คุ้มค่าอยู่บ่กับการลงทุนไป แบบว่าจ้างคนหลายจังซี้
คันสมมุติว่าเราจ้างรถนะสิบ่คุ้มแต่ว่าเราจ้างคนเฮ็ดเนาะก็สิคุ้มอยู่เพราะว่ารถมันสิแพงกว่าคน
อืม อืมคันรถเราจ้างนี่จักล้านเนี่ย
เราอยากได้สิบเอ็ดล้าน
สิบเอ็ดล้าน
บัดคนพัดห้าล้านบางเทื่อน่ะ
ป๊ากว้างจำเลยเด้อเนาะสวนเดี๋ยวนี้สิบเอ็ดล้าน
สิบเอ็ดล้านหั้นยังบ่ได้อันนั้นเด้นะเขายังได้เพิ่มอีก
โอ้ยังบ่พออีก
เลยจ้างคนแม่นเพื่อเราลางเทื่อเราบ่ไหวเราจ้างปลูกอีกเด้บัดนี้จ้างเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนขุดกล้วยตุ๋น
อืม
จ้างจูดจ้างหยังจ้างจักรสตินอิหยังมาตัดหั้นน่ะ
เอาไปเอามาแล้วอยากว่าแล้วในสรุปนี้ได้กำไรบ่หลายเนาะคันว่าสิจ้างขนาดนั้น
คันปีปีหนึ่งนี่ถือว่าบ่ได้กำไรเดะคันอยู่ก็อยู่ทุนคันปีต่อมาหรืออีกปีสองปีจั่งซี้ก็คือสิได้อยู่ข้อยว่า
อืม โดยคือปีที่ผ่านมานี่ก็จ้างจ้างคนหรือจ้างรถ
สวนเก่านะก็จ้างคน
โอ้
ก็จ้างรถแหน่
คุณตูนนะ
แล้วบัดนี้หั้นบ่ไถแล้วบัดนี้นั่นน้ำมันท่วมแล้วอีแม่เลาเลยอยากอั่นปลูกข้าวใส่
อืม <laughs> เปลี่ยนเลยว่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนจากสวนมันเป็นเฮ็ดข้าว
เออ อืม
ก็เลยเฮ็ดเฮ็ดสวนใหม่บัดนี้
แต่ว่าเป็นดินของเราเองเนาะ
แม่น
ทางเบิดแล้วบ่แบบว่าอันหยังก็เฮ็ดอันหยังก็ทางให้มันเป็นเบิดแล้วบ่เดินเจ้านะอืมเป็นตอนเฮ็ดมันนี้
แปลนเบิดแล้ว แม่น
<laughs> เมื่อก่อนก็เป็นป่าคือเก่า
เป็นป่า
อืมโดย <coughs> ก็ถามเรื่องราวอื่นๆก็หลายพอสมควรเนาะทุกคน <laughs> เป็นแนวใดแน่เปิดใจมาก็โดนเลยเจอหลายคนที่ว่าสิมาสร้างชีวิตนำเป็นคู่ชีวิตกันค่ะ
ก็ลมๆกันไปก็ก็โดนเติบแต่ว่ายังแบบบ่พร้อมสิเอาจั่งซี้นะ
อืมก็คนคุยๆนี่ก็มีอยู่แต่ว่ายังบ่ทันพร้อมเป็นจั่งใดแบบเพิ่นบ่พร้อมหรือว่าเราบ่พร้อมเอง
คุย เราเรายังบ่พร้อม
อืม
ยังบ่พร้อมสิไป
<laughs> เพิ่นแบบว่าบ่บ่โอเคบ่บ่ดีบ่จั่งใด
ก็ดี
<coughs> แต่ว่าความรู้สึกเจ้านี่เป็นจั่งใดคือว่ายังบ่พร้อมยังอยากเล่นบ่หรือว่าแนวใด
บ่แม่นว่ายังอยากเล่นแบบยังบ่พร้อมที่จะแบบมีหั้นนะแบบ
อืม
อยากลมกันไปก่อนหั้นนะก็คิดบางเทื่อก็คิดก็อยากไปบางเทื่อก็บางเทื่อก็โอ๊ยคิดก็เอ้ยอยู่บ้านก่อน
อืม
<laughs> ยังแบบยังเล่นอยู่ยังอยากเล่นอยู่
อืม
ก็บ่พร้อมสิไป
ยังบ่พร้อมสิไปจากบ้าน <laughs> อ่าเบิ่งกันก่อนเนาะ
แม่น
ใช้เวลาเบิ่งกันก่อนแต่ว่านิสัยใจคอนี่ก็ถือว่ารวมๆนี่ก็โอเคอยู่
โอเค
อืม <coughs> เพิ่นบ่ได้แบบว่าเว้าเรื่องแต่งเรื่องขอกับเราบ่
ก็บ่มีแต่แบบเพิ่นก็อยากให้ไปอยู่นำอิหยังประมาณนี้
อืมเพิ่นอยากให้ไปอยู่นำก่อนจั่งค่อยแต่งจั่งซี้
แม่น
สิมันสิดีบ่ล่ะ
บ่รู้ก็คิดอยู่ว่าไปหรือบ่ไป
อืม
แต่ก็รวมๆกันแล้วก็ก็ดีก็ยอมรับว่าดีแต่แต่ลมกันมา
อืม
แต่ยังแบบยังบ่พอ
โดย <coughs> กะว่าสิใช้เวลาโดนบ่
โดนอยู่
ประมาณปีบ่ ในใจเฮานี่กล้าได้อยู่บ่
อืมบ่รู้
กล้าบ่ถึกเนาะ
กล้าบ่ถือ
ตามสถานการณ์ไว้ อืมครับแบบว่าคุยๆนี่บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ
แม่น
มีคนเดียวบ่ อืม แต่ว่ายังบ่ทันเฉลยเนาะว่าเป็นไผหรือว่าอยู่ทางใดทุกคน <laughs> มีแต่ว่าอยู่ในใจ <laughs> คนใหม่เข้ามาแบบ <coughs> เข้ามาทักคุยหยังบ่มีบ่
บ่มี
เงียบไปตั้งแต่กี้พุ
แม่น
<laughs> จนฮอดปัจจุบัน อ้าตอ พี่ลึกเนาะ แต่ว่าลิ้นปกติตีเฟซเจ้านี่
ปกติ
หรือมีหลายเฟซบ่
แต่ก่อนมีสองเฟซแหล้วบัดนี้หั้นข้อยหย่าหย่าแล้วเล่นเฟซเดียว
อืม
บ่ได้เล่นแล้วแต่ก่อนมีสอง
อืม หลายคนบางทีก็เขาเจ้าก็อ่าทักเข้ามาว่าเฟซปลอมเนาะ หายไปนี่ก็คือเฟซปลอม <laughs> ทักไปก็บ่มีเคลื่อนไหวหยังเลย
อืม มันมีอยู่เฟซอันหนึ่งที่ข้อยบ่ได้เล่นตัวเป็นภาษาอังกฤษน่ะ ข้อยบ่ได้เล่นตัวนั้น
อืม อืม เศร้าเล่นแต่โดนระบบเฟซตัวนั้น
ซาวประมาณสองสามเดือนนี่แหละ
อืม แต่ว่าเพื่อนอหย่างนี้ก็หลายอยู่ตัวนั้นก็
หลาย
โอ้ รูปอหย่างเฮาก็มีปกติเนาะ
อืม
บางคนก็อาจจะเข้าใจผิดซะเนาะทุกคน แต่ว่าทางนี้เพิ่นอย่าเล่นแล้วตอนนี้
อืม
เล่นแต่เฟซเดียว <laughs> อืมเรื่องงานเรื่องอย่างนี้บ่มีแล้วบ่ติดต่อเข้ามา
บ่มี เงียบกิ๊บ
<laughs> ช่วงนี้มีแต่พักผ่อนอย่างเดียว
พักผ่อนอย่างเดียวเลยช่วงนี้
อืมจนว่าน้ำหนักเพิ่มแล้วเนาะทุกคน <laughs> สงกรานต์นี่สิไปเล่นใช้บัดนี้
บ่รู้ว่าอั่นสิเล่นอยู่บ้านเพราะว่าบุญบ้านในวันที่ยี่สิบเอ็ดเอ้ยวันที่สิบเอ็ด
อืม บุญบุญอิหยังนะ
บุญบั้งไฟ
โอ้ เฮ็ดทุกปีบ่
ปีกายนี้กับปีนี้แล้วก็ปีหน้าแล้วก็น่าจะแล้ว
อืม
เพราะว่าสามปีได้เขาเฮ็ดสามเทื่อ
ม่วนแหล้วเนาะ ม่วนอยู่แล้วว่าบ้านเจ้า
ปีนี้ยังบ่รู้เพราะว่ามันบ่มีอั่นรำวง
<laughs> คือออกจากงานแบบอ่าโคโยตี้แบบซี่เนาะ แบบว่าไปเต้นไปหยังจังซี่ แต่บัดนี้หามีงานมีหยังก็ไปเต้นอยู่บ่ล่ะ
ไปเต้นเชียร์อาหาร
เสียอาหารแทน
เชียร์อาหารแทน
<laughs> จากเมื่อก่อนหมู่มาเชียร์เฮา
อืม เราไปเชียร์หมู่มัน
โอ้โหแต่ก็ยังหลิ้นปกติอยู่เนาะ อืมยันว่าเศร้าแล้ว <laughs>
ฮ้อนอีหลี
คือ คือสั่งสรรค์กับหมู่อะไรเนาะ
แม่น
อื บัดนี้หาบุญบ้านเฮามีคนสิมาเล่นนำอยู่บ่บัดนี้
บ่รู้
ถามว่าเพิ่นอยากมาเด้จ้ะ
อยากมาก็ต้องลมกันก่อน
<laughs> มาเล่นบุญก็ต้องบอกก่อนบ่นี้
แม่น เอ้าเราสิรู้เด้ว่า
โอ้
มาบ่มาก็ สิได้เฮ็ดของกินไว้ท่า
เอาขางัวบ่
ยังบ่รู้เพราะช่วงนี้งัวเป็นพยาธิบ่รู้ว่าเขาสิ้ฆ่าหรือบ่
โอ
บางเทื่อก็น่าเขาน่าจะบ่ฆ่า
อืม
ฆ่าก็ย้าน อื้อ บ่ย้านบ่มีไผกล้ากินดอก
อืม
ส่วนหลาย
ทางบ้านเจ้าก็แบบมันก็มีผลบาดแบบนั้น
อันงัวน่ะ
งัวตอกงัวตาย
ยังแต่ว่าเขาย้านเขาบ่กิน
อืม ว่าอะไรก็คิดอันเยื่องอะนะเนาะ
แม่น
คิดแบบเฮาคิดเห็นข่าวอย่างจังซี่เราก็คิดย้าน
อัน งัวตายพรากอะยังบ่พอแต่ย้านแบบมันติดแบบนำคนอิหยังหั้นนะย้านตัวนี้แหละ
แบบใดก็พยาธิติดมานำคนเจ
แบบว่าอันคือเขาเจ้าข่าวหั้นนะแบบว่าพยาธิไข้เลือดดำหั้นนะ
อืม
นำแบบนำนำคนที่แบบว่ากินสัตว์ที่ตายกินแบบนี้
โอ้
บ่รู้ว่ามันเกี่ยวกันหรือบ่กับเรากิน
อืม
นี่เห็นเขาข่าวเลยย้าน
ความหมายก็คือถามเป็นพยาธินี่เฮาไปกินแล้วเฮาก็ย้านติด
แม่น
อาจจะแบบเป็นอหย่างไรก็ตายเนาะ <laughs> คิดไปก่อนเลยนะทุกคน กินอย่างอื่นเอาเนาะ
โดย
ที่แบบว่ามันบ่มีพยาธิช่วงนี้ อาจจะเป็นเออไก่บ่เนาะ <laughs> ไหวบ่ไก่นี่
ไก่ เป็ด
<laughs> ถามว่าไหวบ่เท่านั้นแหละเนาะ หมู่คู่ที่ว่าสนิทเนาะที่แบบเซิญไปเล่นนี่หลายบ่ซะ
บ่สู้มีหมู่
อืม เพิ่นเอาลูกเอาผัวไปแล้ว
บางคนก็ยังแต่ว่าเขาเจ้าแบบบ่อยู่บ้าน
อืม
เขาไปหาเฮ็ดเวียกทางอื่น
โดยถามพ่อกับสาวแม่เพิ่นบ่ได้ถามเฮาบ่ว่า มื้อใดได้สิมีลูกเขยให้จังซี่นะ <laughs> เพิ่นตามใจบ่
แม่น
เพิ่นบ่เคยให้บ่หรือว่าไง
ก็บางเทื่อก็ร้ายอยู่แต่ว่าส่วนน้อยก็บ่ร้ายดอกเพราะว่าเราก็ใหญ่ส่ำนี้แล้วเนาะ
อืม อืม อ่ะเพิ่นให้เลือกเองอะไรเนาะ แต่ว่ามีมีบ้างแบบให้แน่เนาะ
อืม
อืม แต่ว่ายังบ่ทันถามว่าเออมื้อใดสิเอาผัวเนาะ <laughs> คือเก่าแหละคันเพิ่นให้เอาแต่ว่าเรายังบ่อยากได้เนาะ อืมต้องรอไปก่อนเนาะ
โดย
อืมโดยโดย บ่ได้มีวางแผนว่าจะไปแบบ อ่าข้ามข้ามไปฝั่งไทยบ่ในวัยนี้
ว่าอยากไปเล่นอยู่
อืม ไปเล่นไปเล่นอยู่ไส
ก็ยัง เล่นแถวหม้องนี่แต่ยังบ่รู้ว่าสิไปบ่
อ๋อ คิดว่าสิไปเล่นทะเล
มี คนบ่คนดำไป
<laughs> ไปอา
มันสิบ่ มันสิบ่เหลื่อมมากๆบ่
ไปอาบแดด
แดดแดดบ้านเรายังพอแห้ง
<laughs> โดย ไปหลินแถวหมุกแบบเป็นแบบไรแบบวัดว่าหรือจังได
ไปเที่ยวห้างอีหยัง
อ๋อมักแบบนั้นหลายกว่าเนาะ
ไปตากแอร์
<laughs> เพื่อที่จะได้ขาวขึ้นเนาะ <laughs> อาบแดดบ่ไหวเด้
บ่ไหว
<laughs> เออ ก็มีวางแผนไว้อยู่เนาะแต่ยังบ่ทันรู้บ่ว่ามื้อใด
ยังบ่รู้
อืม เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ <coughs> อืม คือทะเลาะทะเลหยังจังซี่บ้านเพิ่นนี่ก็เคยไปเล่นอยู่บ่ล่ะ
บ่เคย
ยังบ่เคยไป อืมมันเป็นจังไดแบบบ่คิดอยากไปบ่ทั้งหมด
ก็ อยากไปอยู่แต่แบบเราบ่มีงบก็บ่ได้ไป
อืม
กับบ่มีหมู่แหน่ ก็บ่อยากไปปานใด
ไปไสคือกันเนาะต้องมีหมู่มีคู่ไปนำ
ต้องมีหมู่
<coughs> ถามว่าไปคนเดียวนี่ก็มีเงินอยู่ก็จักเป็นจั่งใดในบาเวเนาะ
แม่น
เออ
ก็ย้านไปบ่ถูกอีกก็ย้านอีก
<laughs> เดี๋ยวไปทางใดก็คือว่า จักสิลิ้นนำไผเนาะเอาซี้นะ
ไปผู้เดียวมันก็ไปบ่เป็นบัดนี้
เออไปกับหมู่กับคู่ยังว่าเออกินก็กินนำหมู่เนาะเล่นก็เล่นนำหมู่ประมาณนี้ทุกคนเลย ก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คือ อ่าแวะเวียนมาถามข่าวถามข่าวเพิ่นคือเก่า มื้อนี้ก็เวลาว่างตรงกันเนาะ
โดย
มาอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าแม่นบ่มื้อนี้
แม่น
<laughs> มื้อใดจะไปปลูกมันอีก
ถ้าให้เขาเจ้าแล้วเบิดก่อนแล้วก็สิไปปลูก
อืม โดยช่วงนี้หาพักก่อนเนาะ
แม่น
อืมปกติจ้างเขาเฮ็ดนี่โดนบ่ซะจักมื้อเขาจังแล้ว
บ่รู้เราก็จ้างเขาประมาณนั้นสามสี่หมื่น
อืม หลายคนบ่แบบเขาเฮ็ดให้เรา
สองคนสามคน
<laughs> อ๋อต้อง
จ้างรถแล้วบ่ไหวรถ โสโพด
โอ้ สอเรื่องเงินหรือว่ามันเพ
โส
<laughs> โดย คือเขาให้แบบว่าสิบเอ็ดล้านแล้วเพิ่นอยากได้เพิ่มบ่
จะได้เพิ่ม
มันยากบ่เพิ่นคือแบบว่าอยากได้เพิ่มเหตุผลเพิ่นเป็นจั่งใด
เพิ่นว่ามันรกเอ้าป่ามันก็รกแล้วเนาะมันบ่แม่นเดินบ้าน ก็เลยโอ๊ยเว้าเดี๋ยวนี้อย่าซะว่ะบ่แม่นเดินบ้านจักเที่ยมันแปลน
เออ
ย่ามันรกแล้วอยากอยากเห็นให้มันแปลนเนาะ
เออ
ก็เลยเอ้ยอย่าซะนี่แหละเว้าหลายเรื่อง
เหตุผลเพิ่นก็คือมันโหกอยากได้เพิ่ม
มันรก เพิ่มอีก แต่มีให้สิบล้านมันจะได้สิบเอ็ดให้สิบเอ็ดสิบสองอ่ะให้สิบสองเพิ่นจะได้สิบสามอีก
อืม เออ สิบ่มีข้ออ้างอีกบ่ติ
มันขี้สอโพด แม่น
<laughs> เออโพดโพเนาะ รู้สึกว่าแบบลงทุนหลายอยู่เด้เนาะหลายพอสมควร
แม่นหลาย
อืม ถามว่าจ้าง
บัดเผื่อเราไปจ้างปลูกเผื่อเราไปจ้างเฮ็ดรั้วอีกเด้บัดนี้ก็สิสิเบิดหลายอีก
เอาไปเอามาซ้ำแบบเฮาโฮมเงินเจ้าของเนาะ
แม่น
โฮมเงินให้เป็นก้อนนะนะ อืม หักก็เสี่ยงไปเนาะลองเบิ่งดีกว่าอยู่ซื่อ
อืม
ได้กำไรหน่อยก็ดีกว่าบ่ได้หั้นแหละ อืมก็โอเคสำหรับคลิปนี้ทางสาวเปียงแล้วก็ อ่าสาวนุ้ยเนาะสิได้ขอตัวจบไว้แต่เท่านี้เนาะ
โดย
ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีเด้
สบายด
อ
ี